เข้าสู่ช่วงของกูรูโต๊ะกลมแล้วนะคะคุณผู้ชมคะในภาวะที่ตลาดการเงินโลกนะคะเต็มไปด้วยปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบนะคะต่อผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้นำเข้าผู้ส่งออกเอง ในเรื่องของความเสี่ยงอัตราดอกเบี้ยนะคะรวมถึงความเสี่ยงในเรื่องของการดำเนินนโยบาย จะส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการยังไงกันบ้างวันนี้เจาะลึกกันเลยนะคะว่ามีการบริหารความเสี่ยงมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญยังไงบ้างใช่ไหมคะดรออสตินคะ
ครับก็โชคดีเลยครับเพราะว่าวันนี้เราได้
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ของทางเกียรตินาคินเนี่ยมาแนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะมาบริหารความเสี่ยงได้นะครับก็ขอแนะนำเลยก็คือดรวีรวิทย์เลิกจำนงผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์การเงินสายตลาดการเงินธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแฟน
ก่อนอื่นเลยนะคะดรช่วยแนะนำนะคะว่าสายตลาดการเงินรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่มีให้บริการในสายการเงินคืออะไรบ้างอะคะ
ครับ ครับ เอ่อถ้าถ้าแบ่งหลักๆเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสามอย่างนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างแรกก็คงเป็นตราสารหนี้นะครับซึ่งเอ่อเรามีให้บริการทั้งตลาดแรกแล้วก็ตลาดรองเอ่อตลาดแรกเนี่ยเรามีเอ่อร่วมมือกับภัทรนะครับในการที่จะช่วยลูกค้า
ครับ
corporate ในการที่ระดมทุนโดยการออกตราสารหนี้นะครับ
อืม
อืม
เอ่อในส่วนของตลาดรองที่ที่พอออกตลาดแรกมาแล้วมีการซื้อขายกันนะครับ
ตลาดตลาดรองครับผม อืม
ค่ะ
ครับ
ซื้อขายเป็นมือเนี่ยเราก็จะมีการให้เอ่อบริการลูกค้าในการที่ถ้าลูกค้าจะต้องหาตราสารหนี้ตัวไหนนะครับต้องการซื้อหรือจะขายอะไรเราก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับซึ่งเราทำทั้งเอ่อตราสารหนี้ภาครัฐบาลแล้วก็
อืม ค่ะ
ตราสารหนี้ภาคเอกชนนะครับทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับเอ่อธุรกรรมถัดมาก็จะเป็นธุรกรรมด้านปริวรรตเงินตราต่างประเทศนะครับก็
อืม
ค่ะ
คือ
ครับ
เอ่อเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่ง
อืม
เอ่อธนาคารก็มีให้บริการนะครับเก้าสกุลเงินหลักนะครับซึ่งเป็น
เก้าสกุลเงินครับ
ซึ่งเป็นสกุลเงินที่ที่ใช้ในการซื้อขายสินค้าและบริการรวมถึงการลงทุนนะครับ
อืม ครับ
เอ่อในส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวที่เอ่อเราคุยกันวันนี้ก็คือเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงก็คือตราสารอนุพันธ์นะครับซึ่งเอ่อเรามีทั้งเอ่อตราสารอนุพันธ์ที่อ้างอิงกับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เช่นเอ่อ forward swap cross currency swap นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอ่ออนุพันธ์ที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยนะครับเช่นเอ่อ
ครับ
ไอ อาร์ เอส interest rate swap นะ ครับ
interest rate swap ครับ
เอ่อนอกจากนี้เราก็จะมีตัวเอ่ออนุพันธ์ที่อ้างอิงกับราคาตราสารทุนนะครับเป็น
ครับ
เอ่อ equity link swap นะครับแล้วเรายัง
อื
อืม
มีการออกตัวหุ้นกู้อนุพันธ์ซึ่งเอ่ออ้างอิงกับราคาตราสารทุนอีกด้วย
ม อืมครับ
อ่า
ก็น่าสนใจมากพวก
ใช่
ครับ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นก่อนอื่นที่จะเราจะลงลึกในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอ
อืม
ครับ
ยากถามดรว่าเออแล้วเรื่องของการประกันความเสี่ยงโดยใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ย มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องมาประกันความเสี่ยงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องต้องบอกว่าตัวแปรหน้าตลาดนะครับเช่นอัตราแลกเปลี่ยนหรืออัตราดอกเบี้ยนะครับราคาหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความไม่แน่นอน
อืมค่ะ
อ่าใช่
นะฮะ มันเกิดความผันผวนเนื่องจากมันมีปัจจัยต่างๆที่มากระทบกับระดับของอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าระดับ
ค่ะ
ครับ
ของอัตราดอกเบี้ยนะครับอย่างเช่นภาวะเศรษฐกิจการเงินนะครับ
อืม อ่าใช่อย่างอ่าล่าสุดที่
อย่าง Brexit วันนี้ถ้า
ใช
ครับ
ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะทำให้ในเรื่องของค่าเงิน
่ ค่ะ
ครับ
ผันผวนทั้งเอ่อค่า
อืม
ใช่ครับ
เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็เลยต้องทำให้ค่าเงินบาทก็ต้องเอ่ออ่อนค่าลงตามไปด้วย
ครับมันก็มีทั้งอ่อน
ครับ
ใช่
ทั้งแข็งนะครับซึ่ง
อืม
ใช่
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความไม่แน่นอนในตลาด
อ่าใช่ใช่
นะครับ ความไม่แน่นอนเหล่านี้ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับผลประกอบการของผู้ที่ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าอัตราดอกเบี้ย
อื มครับอืม
ครับซึ่ง
ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าความผันผวนเหล่านี้เนี่ยมันมีสูงขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
เวลาที่ความผันผวนสูงขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่าความไม่แน่นอนในการประกอบการของธุรกิจเนี่ยมันก็
ยิ่งสูงขึ้น
มีความไม่แน่นอนที่สูงขึ้น
มีความเสี่ยงมากขึ้น
อืมอืม
ครับ
ด้วย
อืมอืม
ใช่ครับ
นะคะจึงอยากจะมาเจาะลึกในประเด็นนี้ค่ะดรออสตินเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างในเรื่องของเฟดหรือว่านโยบายการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาที่ดรเล่าให้ฟังแล้วฉายภาพตลอดอันนี้ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแน่นอนต่อเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ ครับ อ่าใช่ อ่าครับ แน่นอนใช่
นะคะคือถ้าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามีการฟื้นตัวขึ้นแปลว่าค่าเงินก็จะแข็งค่าขึ้นนั่นหมายความว่าเงินบาทก็จะอ่อนด้วย
ใช่ จะอ่อนค่าลงใช่
นะความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแบบนี้นะคะ
ครับ
มีมุมมองยังไงบ้างคะคือมองว่าจะต้องป้องกันความเสี่ยงแล้วแล้วมีอานิสงส์หรือว่าเป็นผลกระทบกับผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกยังไงบ้าง
ครับ ครับคือคือถ้า
ครับ
ถ้าจะแยกประเภทนะครับขอขอแยกเป็นประเภทสองประเภทละกันก็คือเอ่อกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อว่าค่าเงินบาทจะแข็งค่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เอ่อกลุ่มนี้ก็จะเป็นเอ่อผู้ส่งออก
ผู้
อ่า
นะครับ
ส่งออก
ใช่
แล้วก็จะเป็นผู้เอ่อผู้ที่ลงทุนในตราสารในต่างประเทศนะครับหรือว่ามีสินทรัพย์ที่เป็นเงินตราต่างประเทศ
อืมก็คือ อืมเพราะว่าเขาต้องได้เงินกลับมาแปลงเป็นเงินบาทตรงนั้นครับผม
นะครับ ใช่ ครับ เพราะเพราะเวลาที่เอ่อบาทแข็งเนี่ย
อ่าฮะ
รายได้ของเขาจะแลกกลับไปเป็นบาทได้น้อยลง
มาเป็นบาทน้อยๆลง
น้อย
นะครับ
นะครับ
ลง
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นตรงกันข้ามกันว่าเขามี
ค่ะ
อืม
ความเสี่ยงที่ค่าเงินบาทจะแข็งเอ่อจะอ่อน
แค่ อ่อน
จะอ่อนค่าลง
ค่า
ค่า
นะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้นำเข้า
ก็คือผู้นำเข้า
ผู้นำ
ใช่
อืม
เข้า
แล้วก็เอ่อผู้ที่มีหนี้สินหรือมีเงินกู้ยืมที่เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับ
ผู้ที่มี อ่าใช่ ครับ อืมเพราะว่าเขามีรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่ต่อเนื่องใช่ไหมฮะอื
ครับ ใช่ครับก็เอ่อถ้าถ้าดูที่กลุ่มแรกนะครับกลุ่มเอ่อที่กลัวว่าค่าเงินบาทจะแข็ง
มครับ ฮะ
แข็งค่า
ค่า
ครับ
ผู้ส่งออก
นะครับก็จะเป็นผู้ส่งออกนะครับผู้ส่งออกนี่เห็นชัดเลยเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เอ่อรายได้ของเขาเนี่ยในการที่เขาขายสินค้าในต่างประเทศนะครับ
อืม
อืม
รายได้ของเขาอยู่ในรูปเงินตราต่างประเทศใช่ไหมครับเช่นเงินดอลลาร์
ครับ ฮะ
นะครับกลุ่มนี้เขาจะ happy เวลาที่ที่เงินบาทอ่อน
บัตรอ่อน
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเงินบาทแข็งเนี่ยรายได้ของเขาก็จะเริ่มลดน้อย
อืมอืม
ลด
ลง
อ่าใช่
ลงค่ะ
นะครับในรูปเงินบาท
ค่ะ
ครับ
ทีนี้สมมุติตัวอย่างแล้วกันว่าผมเป็นผู้ส่งออกนะครับแล้วอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้สมมุตินะฮะ
อืม
ฮะฮะ
สามสิบห้าจุดห้า
อ่าครับครับ
นะครับสามสิบห้าจุดห้าผมรู้ว่าผมมีรายได้ที่จากการขายสินค้าในอนาคตเนี่ย ผมได้เงินหนึ่งล้านเหรียญ
ครับ
นะครับจะได้รายได้หนึ่งล้านดอลลาร์หนึ่งล้านเหรียญนะครับ
ครับ ฮะฮะฮะ
ผมคิดง่ายๆว่าเอ๊ะรายได้ในอนาคตจากผลประกอบการของผมเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็
อืมอืม
สามสิบห้าจุดห้า คูณด้วยหนึ่งล้าน
คูณหนึ่งล้าน
ครับ
มันก็ได้สามสิบห้าจุดห้า
อืม
ล้านบาท
ล้านบาท
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ผมมีต้นทุนแต่ว่าต้นทุน
ครับ
ใช่
เป็นเป็นบาท
เป็นบาทอยู่แล้วเพราะเรา
นะครับสามสิบสี่
ใช่
เป็นผู้
ล้านบาท
อ่าใช่
สมมุติว่าเป็นสามสิบสี่
ครับ
ล้านบาทเพราะฉะนั้นกำไรที่ผมคิดว่าจะได้เนี่ยคือหนึ่งจุดห้า
ครับ ครับ
หนึ่งจุดห้า
ล้านบาท
ครับ
นะครับคิดเป็นประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าสมมติฐานที่เราคุยกันว่าค่าเงินบาทนะครับ
อืม
มันมีความแน่นอน
อ่าฮะ
นะครับเพราะเธอจำได้เนี่ยคือผมสมมุติว่าไอ้ค่าเงินมันอยู่ที่
อืม
สามสิบห้าจุดห้า
สามห้าจุดห้าใช่
ค่ะ
นะครับ มันไม่ค่อยสมเหตุสมผล
คราวนี้ อ่าใช่
ใช่
ใช่เพราะว่าโลกความเป็นจริงมันไม่มีทางอยู่แล้วเกิดมี
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
fix แบบนี้ใช่
ปัจจัยผันผวนอย่างที่คุณปาล์มว่าฉะนั้นฉะนั้นมันขึ้นขึ้นลงได้เลยอ่ะอย่างเช่นว่ามันอ่อนลงไปมากๆเกิดวิกฤตหรือเกิดอะไรขึ้นมาอ่ะแล้วเป็นยังไง
ครับ อ่าอย่างนี้เราก็จะ happy ใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ
ใช่
เพราะว่าเงินดอลลาร์หนึ่งล้านเหรียญของเราเนี่ยมันจะขายเป็นเงินบาทได้
อ่าใช่
บาทได้เยอะ
มากขึ้น
อ่า
ขึ้น
ใช่ไหมครับกำไร
ครับ
ใช่
ก็อาจจะสูงขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะครับ
ถูกค่ะ
อืม
แต่มันมีความเสี่ยงว่าถ้าถ้าค่าเงินบาทแข็ง
บาทแข็ง
ครับ
นะครับสมมุติว่าตามตัวอย่างคือจำได้ว่าต้นทุนที่สามสิบสี่ล้านบาท
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าบาทแข็งลงไปต่ำกว่าสามสิบสี่ล้านบาทเนี่ยมันจะทำให้เราประสบภาวะขาดทุนได้
ค่ะ ใช่
อ่าใช่ใช่ก็คือถึงแม้จะกำไรจากเรื่องของการค้าขายแต่ว่าก็ขาดทุนเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
นะฮะ ใช่ ครับใช่ครับ
ครับผมดรพูดเป็นเรื่องของผู้ส่งออกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ฮะคราวนี้ผู้ที่ลงทุนนะเป็นยังไงบ้าง
เอา
ครับก็ความจริงเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเขากลัวว่าค่าเงินบาทจะแข็งค่านะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาจะต้องซื้อเงิน
อืม
เงินตราต่างประเทศเพื่อที่จะ
อ่าใช่
ค่ะ
ส่งไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าการลงทุนของเขาเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่แน่นอนเช่น
อืม
ฮะ
การฝากเงินนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าฝากเงินได้ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมเอาเงินออกไปหนึ่งล้านเหรียญฝากเงินหนึ่งปี
ครับ
หนึ่งจุดห้า ได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า ล้านตอนตอนอีกหนึ่งปีข้างหน้าถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับผลตอบแทนผมในรูปเงินดอลลาร์มันจะเป็นบวกนะครับ
อ่า
อืม
แต่คำถามคือว่าผลตอบแทนในรูปเงินบาทเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ครับซึ่งยังตอบไม่ได้เธอไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงไว้
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าค่าเงินบาทแข็งลงไปเรื่อยๆนะครับ ผลประกอบการจากการลงทุนของผมเนี่ยอาจจะขาดทุนก็ได้
อ่า
อื
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่ที่เขาเผชิญอยู่
ม อืม
ใช่ซึ่งในทางกลับกันผู้นำเข้า
อ่าใช่
ก็จะต้องอยากที่จะเห็น
ค่าเงินบาทแข็ง
ค่าเงินบาทแข็งใช่เพราะ
ค่าเงินบาทแข็งอืมงั้น
ใช่ครับ
ว่าใช้เงินน้อยลงใช้เงินบาท
ดอกอืม
ใช่
ครับ
น้อยลงในการ
ใช่ครับ
ใช่
ไปซื้อเงินตราต่างประเทศถูกไหมคะก็จะเป็นภาพที่
ใช่ครับ
เป็นภาพตรงข้ามกัน
ตรงกันข้ามกัน
ใช่ครับ
นะคะ
อืม
และอีกเอ่อถ้าถ้าพูดถึงผู้นำเข้าที่ที่อยากให้เงินบาทแข็ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาเสี่ยงต่อค่าเงินบาทที่จะอ่อน
ใช่
อ่าฮะ
นะครับก็จะมีอีกคนหนึ่งซึ่งเมื่อกี้เราได้เกริ่นกันไปแล้วก็คือ
ฮะ อ่าใช่ก็คือผู้กู้ผู้มีภาระหนี้สินใช่ไหมฮะ
ผู้ที่มีใช่ ในในสกุลเงินตราต่างประเทศนะครับ
อืม
อ่า
ครับ
สมมุติว่า
ค่ะ
วันนี้ผมกู้พี่ออสตินหนึ่งล้านเหรียญ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่สามสิบห้าล้านบาทเออ
ครับ
ค่ะ
สามสิบห้าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์
ฮะ
ค่ะ
นะครับ อาทิตย์หน้าเกิดค่าเงินบาทอ่อนเป็นสามสิบแปดบาทต่อหนึ่งดอลลาร์
อ่าใช่
อืมก็ต้องไปหาเงิน
เงินกู้ผมกลายเป็นสามสิบแปดล้านบาททันที
โห เยอะขึ้นอีกใช่
ทันทีเยอะขึ้นทันทีใช่ก็เลยเป็นความเสี่ยงของเขาครับผมฉะนั้นเหล่านี้นะทั้ง
ครับ ใช่อันนี้ก็เป็นความเสี่ยง ครับผม
ใช่
ผู้ส่งออกนำเข้าผู้มีรายได้ผู้มีเงินกู้อะไรต่อมีอะไรก็ควรที่จะต้องทำการบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับเพราะ
ครับ
เพราะว่าเอ่ออย่างที่อย่างที่ให้เราเห็นตัวอย่างของผู้ส่งออกที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราเห็นว่าความผันผวนของค่าเงินเนี่ย
อืม
มันส่งผลกระทบต่อตัวผลประกอบการของเขา
ครับ
นะครับ
ค่ะ
และในปัจจุบันเนี่ยภาวะการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เขามีแนวโน้มที่จะได้ profit margin ต่ำอยู่แล้ว
อ่า
อ่าฮะ
นะครับแล้วพอ
ค่ะ
ใช่
ตัว profit margin ที่มันต่ำเนี่ยมันแสดงว่าเขามีความสามารถในการรองรับผลขาดทุน
ครับ
ผลขาดทุน
จากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยได้น้อย
ได้น้อยลง
น้อย
นะครับ
อยู่แล้วใช่
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
อันนี้ ผมชอบมากเลยคำนี้นะครับแบงก์ชาติบอกว่าความเสี่ยงในการ
ครับ
ในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่บริหารจัดการได้
อ
อ่า
นะครับซึ่ง
ืม
ถ้าเราบริหารจัดการมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีเวลาไปโฟกัสกับตัว core business ของเรา
จริงๆอืม
แล้วเราก็จะสามารถ
อ๋อ
อืม
บริหารธุรกิจของเราวางแผนธุรกิจของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ครับผมอืมอืม
ค่ะอ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องค่าเงินหรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนหรืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราก็แนะนำให้
ก็ยกให้มืออาชีพเขาทำดีกว่า
ป้องกันความเสี่ยงครับผม
อืมครับผม
อ๋อนั่นก็เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราจึงต้องป้องกันความเสี่ยงหรือว่าบริหารความเสี่ยงแปลว่า
ครับผม อืม
ครับผม
บริการทางการเงินต่างๆหรือว่าทางเลือกในการบริหารความเสี่ยงมีอะไรบ้างอะคะ
คือความจริงเนี่ยถ้าถ้าดูในในตลาดที่เขาทำกันนะครับมันก็จะมีอย่าง natural hedge นะครับ natural hedge คือป้องกันความเสี่ยงตามธรรมชาติหมายถึง
ครับ อืม
ผู้ประกอบการเนี่ยถ้ามีรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับก็พยายามทำให้ต้นทุนอยู่ในเงินตราต่างประเทศที่เป็นสกุลเดียวกัน
ก็มี เป็น ต่างภาษา
สกุลเดียวกัน
เพราะฉะนั้นก็จะ matching กัน
match ค่ะ
อืมครับผม
นะครับ หรือว่าผู้ลงทุนผู้ประกอบการเนี่ยสามารถใช้บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศบัญชี
อืม
อืม
foreign currency deposit ครับเช่น
อืม
ค่ะ
สมมติผมเป็นผู้นำเข้าเนี่ยผมสามารถซื้อเงินตราต่างประเทศเนี่ยฝาก
ครับ
อืม
ไว้ในบัญชี เอฟ ซี ดี ได้ก็เป็น
อืมอืม
ค่ะ
ถือว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงเหมือนกัน
อืม
อีกแบบหนึ่งเพราะว่าก็จะได้มีมีเรื่องของเงินแลกเปลี่ยนอยู่แล้วด้วยมีอัตราแลกเปลี่ยนอัตรามีมีเงินตราต่างประเทศอยู่แล้วด้วยครับผม
ครับ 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 นะครับอีกทางเลือกหนึ่ง
อีกทางหนึ่งครับ
ครับก็คือการใช้ตราสารอนุพันธ์นะครับ
ตราสารอนุพันธ์ครับ
อืมค่ะ
ที่ง่ายที่สุดและตรงไปตรงมาที่สุดก็คือการทำ
ค่ะ
forward นะครับมันเป็น
อืม
สัญญาเพื่อจะซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า
ล่วงหน้า
ครับ
นะครับกลไกของมันก็คือว่าในวันนี้เนี่ยเรามา
ฮะ
ตกลงกันนะครับ
ครับ
ว่าเราจะซื้อหรือขายเงินสกุลไหนนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับ จำนวนเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งมอบกันวันไหนนะครับซึ่งส่วนใหญ่วันส่งมอบเนี่ยหมายถึงว่าวันที่ถ้าเป็นผู้ส่งออกก็คือวันที่เขาจะได้รายรับเงินตราต่างประเทศ
อืม ครับ
นะครับในวันนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่ง forward เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันเราสามารถล็อกอัตราแลกเปลี่ยนได้นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าเราจะสามารถซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศได้ที่อัตราแลกเปลี่ยนที่เท่าไหร่
ครับ อ
นะครับแล้วก็เป็นืการขจัดความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนออกไปโดยสิ้นเชิง
ม
ค่ะก็คือเป็นการป้องกันความเสี่ยงโดยใช้ตราสาร
ครับผม
อ่าใช่
อนุพันธ์ใช่ไหม
ครับผม
ครับครับ
คะที่เรียกว่า forward
ใช่ใช่
อืมอืมอืมดรลองยกตัวอย่างมาเลยอย่างตัวอย่างที่ดรเตรียมมาเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
เอ่อค่าเงินที่ในปัจจุบันแล้วก็เอ่อ forward rate ในอนาคตเนี่ยลองลองอธิบายให้ให้ดู
ใช่
ครับ
หน่อยสิครับ
อย่างผู้นำเข้า
คือ ครับผมเอ่อสมมุติว่าเราเป็นผู้นำเข้า
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับเราเราอยู่เราย้อนกลับไปวันที่
อ่าครับ
สิบสี่ มีนานะครับ
ครับ
เรารู้ว่าเรามีภาระที่จะต้องซื้อเงินตราต่างประเทศ เพื่อไปชำระให้กับซัพพลายเออร์ในต่างประเทศเนี่ย
อืม
หนึ่งล้านเหรียญ
ฮะหนึ่งล้านเหรียญ
นะครับ เราเห็นเอ่อแนวโน้มอัตราแลกเปลี่ยนแล้วว่าความจริงมันแข็งค่าน่า
ค่ะ
อ่าใช่
จะดีกับเรา แต่ความกังวลของเราคือว่าเกิดค่าเงินบาทมันอ่อน
ฮะฮะ มันอ่อนมาได้
อ่อนล่ะ
นะครับ
ใช่
ใช่
ค่าเงินบาทมันอ่อน
ครับ
แล้ววันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะอืม
อืม
พฤษภาเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินบาทมากขึ้นในการซื้อเงินตราต่างประเทศใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็มาติดต่อกับธนาคารพาณิชย์นะครับเพื่อที่จะเอ่อซื้อเงินดอลลาร์ล่วงหน้าจำนวน
ครับ
หนึ่งล้านเหรียญนะครับไป
ครับ อืม
value ที่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ
อืม
เอ่ออัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเอ่อ สามสิบห้าจุดหนึ่ง
หนึ่งครับ
นะครับแต่ว่า forward rate เนี่ย
อืม
อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งหก นะ
อื
ค่ะ
ครับเป็นอัตราแลกเปลี่ยน
ม
อืม
ตามสัญญา forward
ค่ะ
นะครับ
อืมเออครับ
ซึ่งเมื่อถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนในตลาดจะอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็จะมาเอ่อส่งมอบกันตามที่เราตกลงกันไว้นะครับก็
อืมก็
อืม
คือว่า
คือสัญญาล่วงหน้านั่นเองครับ
ใช่ครับคือเราในฐานะผู้นำเข้าเราก็จะเอาเงินบาท สามสิบห้าจุดหนึ่งหก ล้านบาทเนี่ยมาแลกกับเงินดอลลาร์เพื่อไปชำระให้กับซัพพลายเออร์ในต่าง
ครับ
อ
ประเทศ
อื
นะครับ
ืม
ม
ค่ะ
เอ่อสังเกตนิดนึงว่าตามตัวอย่างที่ยกมาเนี่ย
ครับ
เอ่ออัตราแลกเปลี่ยนวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงไว้เลยเนี่ย
ครับ อืม
เอ่อเราก็จะต้องมาซื้อเงินดอลลาร์ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด
ห้าจุดเจ็ดครับผม
เพราะฉะนั้นต้นทุนเราก็จะสูงขึ้น
อ่าถูกต้อง
นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ในทางกลับกันนะครับอย่าลืมว่าถ้าเงินบาทแข็ง
ถ้าเผื่อ <laughs> แข็งเราก็
เราก็ต้องมาซื้ออยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งหก อยู่ดีนะครับเพราะว่า
ครับอืมอืมอืม
อ๋อ
สัญญา forward เนี่ยเป็นพันธสัญญา
ค่ะ
เป็นสัญญา
อ่า
นะครับไม่สามารถบิดพลิ้วได้
หลีกเลี่ยงไม่ได้
จากตัวอย่างสไลด์ที่เห็นนะคะก็จะเห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่ใช้ในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า forward จะสูงกว่า
ครับ
spot rate หรือว่าอัตราปัจจุบันเสมอทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ความจริงก็มันไม่ได้เสมอไปอย่างที่คุณปาล์มบอกนะครับคือ
อืม
เอ่อถ้าดูเอ่อสูตรสูตรของมันเนี่ย forward rate มันเท่ากับ
ครับ
spot rate บวกด้วย swap point นะครับ
อืมอืม
spot rate เนี่ยคืออัตราแลกเปลี่ยนที่เอ่อที่ตกตกลงกันในวันนี้ แล้วก็ส่งมอบกันในอีก สอง วันทำการข้างหน้า อันนี้มันเป็น
ค่ะ
market convention นะครับ
อืม
ส่วน swap point เนี่ยคือเอ่อส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างเงิน สอง สกุลนะครับ
อ๋อ
เอ่อถ้าเราพูดถึงค่าเงินดอลลาร์บาทนะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็
ค่ะ
เอ่อ swap point ก็จะสะท้อนส่วนต่างของเอ่ออัตราดอกเบี้ยของเงินบาท
อืม ครับ
แล้วก็เอ่ออัตราดอกเบี้ยของเงินดอลลาร์นะครับ
ก็คืออัตราดอกเบี้ยของใน
ดอลลาร์
ใช่
ไทยกับอัตราดอกเบี้ยใน
ครับ
ยู เอส
ยู เอส
ครับ
ซึ่งไอ้อัตราดอกเบี้ยนี้ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่
เอ่อ
ใช้กันในตลาดการเงิน
ครับผม
ว่าอย่างนั้นนะครับโอเคซึ่งมันก็อาจจะอิงกับทางดอกเบี้ยนโยบายบ้างครับผม
ครับผม คือ ครับ คือถ้าถ้าพูดให้ยากกว่านั้นอีกนิดนึงก็
อืม
<laughs> ครับ
ตัว forward rate เนี่ยคือคำนวณมาจากตัว
อืม
interest rate parity นะครับ
อืมความ
เอ่อซึ่งซึ่งมันก็เป็นสมการทางคณิตศาสตร์นะครับก็อยากจะให้เข้าใจ
เรื่องดอกเบี้ยอ่าครับครับครับ
logic ในการในการคิดมากกว่าว่า forward rate เนี่ยมาจากอะไรนะครับ
ครับ
เอ่อสมมุติว่าเอ่อเรามีมีทางเลือกในการลงทุนอยู่ สอง ทางนะครับ ลงทุนในไทยแล้วก็ลงทุนในต่างประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ผมลงทุนในไทยวันนี้ที่ สามสิบห้าจุดห้า บาทนะครับ
ค่ะ
อ่าสมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยบาทเนี่ยเป็น สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีนะครับ เงิน สามสิบห้าจุดห้า บาทของผมในอนาคตอีก หนึ่ง ปีเนี่ยเอ่อจะกลายเป็น สามสิบหกจุดสองหนึ่งก็คือ
อืม
อืม
เงินต้น สามสิบห้าจุดห้าบวกด้วยดอกเบี้ยอีกประมาณเจ็ดสิบเอ็ด
อ่า ดอกเบี้ย
สตางค์นะครับ
ค่ะ
ครับ
กับอีกทางหนึ่งผมบอกว่าผมเอาเงิน
อืม
สามสิบห้าจุดห้า เนี่ย convert เป็นดอลลาร์วันนี้เลย
อืม
อ่า
ครับ
นะครับได้ หนึ่ง เหรียญ
หนึ่งเหรียญ
อ่าใช่
นะที่อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบห้าจุด
ค่ะ
อืม
ห้า อันนี้สมมตินะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ได้ สามสิบห้าจุดห้า มาเป็น หนึ่ง เหรียญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาหนึ่งเหรียญไป
ลงทุนในต่างประเทศก็คือ
ครับในอเมริกาสมมุติครับ
ที่อเมริกา ที่อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งต่ำต่ำกว่าเมื่อกี้ที่
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
นะครับ ได้เงินคืนนะสิ้นปีที่ หนึ่ง
ครับ
คือหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตามหลักการตามทฤษฎีแล้วเนี่ยการลงทุนทั้งสองวิธีเนี่ยต้องให้
ไม่
ผลตอบแทนที่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเงินบาทนะครับเงินบาท
ผลตอบแทนมันเท่ากันใช่
สามสิบหกจุดสองหนึ่ง บาทในอนาคต หนึ่ง ปีข้างหน้า
ค่ะ
ก็จะต้องไปเท่ากับ
เท่ากับเงิน
อ๋อ
หนึ่ง
ดอลลาร์ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้านะครับถ้าเราเอามาหารกันเอาบาทตั้งดอลลาร์หารเนี่ยมันก็จะได้อัตราแลกเปลี่ยนใน
อ่าฮะ ครับ ครับ
หนึ่ง ปีข้างหน้าที่ สามสิบห้าจุดหกเจ็ดห้า นะครับหรือว่า
อืม
swap point เท่ากับ สิบเจ็ด บาทเอ่อสิบเจ็ด สตางค์
อืม
นะครับ
ฉะนั้นเอ่อก็เลยดูเหมือนกับว่าอัตราที่เป็น forward rate เนี่ยมันจะสูงกว่า spot rate ก็คืออัตราในอนาคตสูงกว่าในปัจจุบันหน่อยนึง
ครับ ครับถ้าถ้าดอกเบี้ยบาทสูงกว่าดอกเบี้ยดอลลาร์ครับผม
ครับผม อืมซึ่งปกติมันก็จะเป็นอย่างนั้นระดับหนึ่งอยู่แล้วครับอืม
ครับผม ครับ แต่แต่ถ้าถ้าในกรณีที่
ค่ะ
ดอกเบี้ยบาทต่ำกว่าดอกเบี้ยดอลลาร์นะครับตัวนี้
อืม
swap point ก็จะติดลบนะครับเพราะฉะนั้นอัตืราแลกเปลี่ยนในอนาคตเนี่ยก็จะต่ำกว่าอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันนะครับก็จะมีบาง
อ ม น่าเป็นปัจจุบัน
currency เช่นดอลลาร์เยนนะครับที่ที่ที่ swap point ติดลบอย่างนี้
อืม
อ่า
อื
นะครับ
มครับ
ก็เห็นได้ชัดเลยนะคะความไม่แน่นอนหรือว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดเงินโลกนะคะแน่นอนส่งผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็อัตราดอกเบี้ยด้วยแต่จะมีแนวทางในการป้องกันหรือว่าบริหารความเสี่ยงยังไงเราพูดถึงไปแล้วนะคะสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่า
ถูก
เอฟ เอ็กซ์ นะคะช่วงหน้ายังอยู่ด้วยกันนะคะกับดรวีรวิทย์นะคะจะพาไปถึงฟังถึงแนวทางในการบริหารความเสี่ยงจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยสักครู่กลับมาติดตามค่ะ